ดีนะครับพ่อผมเป็นไตระยะสุดท้ายคือพี่สาวเป็นพยาบาลโทรมาบอกว่าเฮ้ยน้อง น้องตอนนี้พ่อต้องฟอกไตนะคือพี่เป็นพยาบาล ว่าเอาฟอกแล้วบอกว่าอย่าฟอกก่อน คือ มี พี่หน้าน้องแฟร์บอกว่าลองให้พ่อทานตรงนี้ก่อน ไต แล้ว มันจะหายมันจะดีขึ้นบอกว่าแน่นะถ้าไม่หายนะ แต่ว่าตกลงครับผมยกมือไหว้ทุกคนเลยครับว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้พ่อผมไม่ต้องฟอกไตครับ คือโรคไตจะมีอยู่สองแบบนะครับคือไตแห้งกับไตบวมแต่พ่อผมเป็นไตบวมครับแต่บวมแบบบวมทั้งตัวเลยครับจากคนที่หุ่นดีนะครับโอ้แบบบวมแบบสุดๆเลยครับ ก็ขอบคุณสำหรับว่าผลิตภัณฑ์เซอร์ตินที่ผมศรัทธาเพราะว่าพ่อผมหายจากโรคไตครับ